สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องใบงานนะคะ ใบงานของเราคราวนี้ก็คือ เกี่ยวกับมาตราตัวสะกดแม่กดนะคะ พอดีช่วงนี้อาทิตย์นี้เป็นเทศกาลวันแม่นะคะคุณครูก็เลยเอารูปคุณแม่กับคุณลูกมาอยู่ด้วยกัน และให้หนูเขียนตามรอยประเลยนะคะเนี่ยหนูรักแม่ที่สุดในโลกอ่านให้คุณแม่ฟังด้วยนะคะ ใบงานใบแรกของเรานะคะ เป็นใบความรู้นะคะ ใบความรู้นี่ก็บอกเกี่ยวกับมาตราตัวสะกดแม่กดนะคะ ว่ามีอะไรมั่งนะคะ ยกตัวอย่างคำหัดอ่านด้วยนะลูกนะคะ ต่อไปใบงานใบ แรกของเรานะคะ ก็คือให้หนู นะคะ เอาคำในกรอบสีเขียวเนี่ยนะคะ เอามาเติมตรงกับรูปภาพ ดูด้วยนะคะ ว่าคำไหนที่มันตรงกับรูปภาพนะคะ ไม่ยากนะลูกหัดอ่านด้วยนะลูกเขียนแล้วก็หัดอ่านด้วยนะคะ ต่อไปใบที่สอง ใบที่สองก็เหมือนกัน แต่ใบนี้ไม่มี ใบนี้ไม่มีคำให้หนูนะคะ ให้หนูเติมนะคะ ให้หนูเอาคำมาตราตัวสะกดแม่กดลงมาเติม นะคะ ลงมาเติมตรงช่องว่างนะคะ ของตรงให้ตรงกับรูปภาพด้วยนะคะ ไม่ใช่เอาอะไรมาใส่ก็ได้นะคะ ถ้ามาใส่แล้วไม่ตรงก็ไม่ได้นะคะ ต่อไปใบที่สามนะคะใบสุดท้ายละ ใบนี้นะคะ ให้หนู หัดอ่านนะคะ หัดอ่านอ่านเสร็จแล้วเอาคำแม่กดเนี่ยมาแต่งประโยคนะคะ มาแต่งประโยค5ประโยคนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะฉะนั้น งานนี้นะคะ ให้หนูหัดทำกัน เขียนให้ดีนะลูกเขียนให้เต็มบรรทัด เสร็จแล้วคุณครูจะได้มีคะแนนให้นะคะ คลิปหน้าเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ